นะครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับในช่องนะครับปรมาจารย์โซเชียลนะครับวันนี้นะครับก็จะพูดในประเด็นเรื่องเกี่ยวกับว่ามีนะครับโจทก์ร่วมนะครับของฝ่ายโจทก์นะครับได้ออกมาไลฟ์สดนะครับแล้วก็มีนะครับผู้คนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันมากมายนะครับรวมไปถึงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับในสายของลุงพลป้าแตนเนี่ยนะครับทักแชทถามมาเยอะนะครับด้วยความที่ผมก็ความรู้นะครับก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับแต่ก็ใช้การถามผมถึงบอกว่าการนำเสนอข้อมูลต่างๆโดยเฉพาะในรูปคดีหรือนะครับไม่ว่าจะเป็นของผู้พิพากษาอัยการทนายความตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีความละเอียดอ่อนนะครับจะเป็นกลยุทธ์หรือเปล่าหรือจะเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วสิทธิ์ของโจทก์ร่วมสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับอันนี้เราก็เลยต้องไปถามผู้ใหญ่นะครับที่ท่านมีความรู้นะครับในด้านนี้นะครับก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้นะครับผมก็นะครับโทรคุยนะครับแล้วก็ขอความรู้จากท่านเราจะไม่ใช้การเดานะครับหรือนะครับไปอ่านใน Google มานะครับหรืออะไรนะครับสู้งานใน Google ไม่สามารถจะเทียบเท่ากับงานปฏิบัติได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับภาคสนามค่อนข้างที่จะได้ความชัดเจนมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับเนื่องจากสาเหตุนะครับโจทก์ร่วมทำเกินกว่าหน้าที่ถามว่านะครับในการที่นะครับให้สพอหรือตำรวจนะครับไปปกป้องพยานโดยการร้องสิทธิ์ไปนะครับเพื่อคุ้มครองพยานได้นะครับปกติแล้วได้อยู่แล้วนะครับแต่นะครับไอ้ที่พูดมาบอกว่าให้พยานเนี่ยออกไปแฉก็ดีหรือออกไปพูดสิ่งที่ไม่ดีนะครับของจำเลยหรือนะครับด่าว่าทออันนี้พลาดอย่างแรงนะครับเอออันนี้ผมมั่นใจว่านะครับตัวของพี่ประธานเองก็รู้อยู่แล้วรู้ดีอยู่แก่ใจหรืออาจจะมีกลยุทธ์อะไรที่จะจับแต่แต่หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่ทราบได้นะครับแต่นะครับเท่าที่รู้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นการจับพฤติกรรมของคนพูดนะครับสงสารไม่ใช่อะไรหรอกนะครับบอกนะครับว่าผิดกฎหมายนะนะครับผมบอกก่อนนะครับถ้าโจทก์ร่วมทำอย่างนี้นะครับเรียบร้อยฮะนะครับเกมข้างหน้าไม่ต้องไปมองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกควายแต่แต้นิดนึงนะครับจะได้เข้าใจนะครับโลกโซเชียลอ่ะถ้าใช้ไปในทางที่ถูกมันก็ถูกแต่ถ้าใช้ไปในทางที่ผิดมันก็ผิดนะครับเพราะฉะนั้นอำนาจสิทธิ์ของโจทก์ร่วมไม่มีสิทธิ์สั่งให้พยานไปด่าหรือไปแฉใคร นะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับถ้ามีการกระทำอย่างนี้เกิดขึ้น เรียบร้อยเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดบางคนถามบอกว่ามันได้ด้วยหรือนะครับไม่ได้ครับ ถ้าปกป้องสิทธิ์เนี่ยหรือคุ้มครองพยานได้ นะครับในกรณีที่รู้สึกว่าตัวเองรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือว่าถูกคุกคามถูกละลานจะด้วยทางตรงหรือทางอ้อมอันนี้ได้ใช่ครับผมถึงบอกว่าปล่อยให้พูดไปเรื่อยๆนะผมไม่ห้ามนะคนอย่างแต่แต่นี่ผมพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าไม่ให้ห้ามนะครับปล่อยเลยนะครับเดี๋ยวมันจะตายเพราะภัยตัวเองนะครับเนี่ยปล่อยมันเลย นะครับให้มันมีปัญญาดีแค่ไหน ก็ไม่รอดนะนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับผมถึงพยายามบอกกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี นะครับของลุงป้า เอฟ ซี ของช่องยูทูบเบอร์สายลุงป้าต่างๆ นะครับปล่อยเลยนะครับเออพยายามดูลุงป้าอย่างเดียวว่าอย่าให้ไปออกตัว นะครับหรือนะครับไปแสดงความเป็นฮีโร่หรือจะออกมาปกป้องนะครับพระในบ้านไม่มีประโยชน์ครับ นะครับเอออย่าไปเชื่อคำบูหลัน นะครับว่าจะต้องออกมาปกป้องคนนั้นออกมาปกป้องคนนี้เอาตัวเองให้รอดก่อน นะครับเนี่ยสำคัญที่สุด คติประจำใจของผมนะครับผมจะบอกเลยว่าถ้าตราบใดตัวเองยังไม่รอดครับครับพี่ลวงข้าวถูกไหมครับตัวเองยังไม่รอดเลยนะครับจะออกไปช่วยใครเขาได้อะใช่ไหมเหมือนกับนะครับที่นะครับไอ้เทนะครับหรือบูหลันเนี่ยมาแสดงความนะครับโง่ นะครับหรือเขาเรียกว่าแสดงความนะครับสมเพชน่าเวทนา นะครับมาอ้อนวอนมาพูดด้วยทุกถ้อยคำทั้งทางตรงและทางอ้อม นะครับ ให้นะครับลูกความนะครับพยายามนะครับที่จะไปปกป้องตัวเอง มันไม่ใช่แล้ว นะครับมือมันไม่ใช่แล้ว นะครับผมถึงบอกไง อย่าหลงเป็นกลเกมในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นนะครับ อินสตาแกรมไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube นะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะ เพราะสิ่งพวกนี้แหละ นะครับที่มันทำลายนะครับสังคมถ้าคนใช้ไม่เป็น นะครับนายชัยพลวิภาตกเป็นจำเลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยตกเป็นจำเอ่อนะครับผู้ต้องหาในคดีฆ่าคนในคดี นะครับภาคนะครับเยาวชน ป้าแตน นะครับถูกดำเนินคดีคบหาหรือร่วมกระทำความผิดก็เพราะโซเชียล นะครับฟังผมไว้ให้แน่นๆนะ เออทำไมผมถึงบอกอย่างนั้น เพราะมันไม่สามารถที่จะไปเจาะจงบุคคลหนึ่งบุคคลหนึ่งได้ นะครับเข้าใจไหมฮะ แต่ ทำไมถึงกลายเป็นนายชัยพล ผมจะบอกให้เลยก็ได้ครับเพราะแรงปาก นะครับเพราะแรงปากและตอนนั้นเนี่ยนะครับไม่มีผมยังเข้าไปไม่ถึง นะครับยังเข้าไปไม่ถึงไม่ได้เข้าไปตั้งแต่เริ่มต้น นะครับมันก็เลยเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์อย่างหลากหลาย ก็เลยกลายเป็นปัญหาบานปลายเพราะด้วยความที่ไว้เนื้อเชื่อใจ นะครับบุคลากรที่มีชื่อเสียงในโลกโซเชียลต่างๆซึ่งคุณไม่รู้เลยว่าคนพวกนี้ไม่ได้จริงใจกับคุณเลยแม้แต่จะบอกให้ครับไม่มีใครจริงใจ นะครับได้เท่ากับครอบครัวทุกวันนี้นะครับครอบครัวนายชัยพลวิภาสามารถที่จะเชื่อหรือเขาเรียกว่าสามารถที่จะเชื่อใจใครได้อีก ทุกคนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ฟังผมนะที่ทุกคนเห็นแน่นอนครอบครัวก็แทงหลัง ทนายความก็แทงหลัง ยูทูบเบอร์ก็แทงหลัง นะ เอฟ ซี ก็แทงหลัง นะครับถูกไหมครับเอ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันหมดเลยอะครับ ที่จะเหลืออยู่นี่ก็เป็นเพียง เอฟ ซี นะครับที่รักความยุติธรรม นะครับที่อยู่กับลุงป้าตลอดตอนเนี้ย นะครับก็มีแต่ เอฟ ซี ที่คือรักความยุติธรรมอยากจะรู้ว่าใครฆ่าน้อง อยากเห็นฆาตกรตัวจริง นะ ทนายความที่ยังเหลืออยู่ก็คือด้วยความเมตตา สงสาร นะครับเพราะทุกคนเนี่ยเป็นนักกฎหมายทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผิดถูกผิดชอบชั่วดี ถูกไหมครับ ยูทูบเบอร์ที่ยังอยู่ นะครับข้างลุงป้า เพราะอะไร ทุกคนมองว่าเอ๊ะเพราะว่าจะต้องถ่ายคลิปของลุงป้าเหรอเปล่า เขาไปทำอย่างอื่นก็ได้ นะครับเออยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยเขาไปทำสัมมาอาชีพอย่างอื่นได้หมดแหละเขามีช่องแล้วมี เอฟ ซี แล้ว นะครับ แต่ที่ต้องอยู่เพราะอะไร เพราะคนเรามันสำคัญตรงนี้แหละเขาเรียกว่าวัดใจ คือคนเราจะดีจะชั่วมันอยู่ที่ว่าเวลายามที่ลุงพลป้าแตนล้มใครอยู่ นี่แหละครับคนพวกนี้คบได้ นะครับไม่ใช่ว่าล้มเสร็จปุ๊บตูมออกไปผมเห็นในโลกโซเชียลเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี โอ้ยพูดสารพัดสาบรรยายโอ้ฉันนี่ช่วยมาตลอดซื้อสรรพสินค้านะครับช่วยโอนสร้างนะครับช่วยนั่นช่วยนี่สารพัด สุดท้ายเป็นไงแค่ไม่พอใจ นายชัยพลขัดใจ หันไปเป็นยูทูบเบอร์ด่าเขาซะอีกนั่น โอ้ยคนเนาะคน นะยูทูบเบอร์ นะครับแต่ละคน อยู่ด้วยกันโอเคไม่มีปัญหาพอสุดท้าย นะครับไม่ได้ดังใจ นะครับมึงลงกูไม่ลงมึงถ่ายได้กูถ่ายไม่ได้มึงสั่งกูปิดมึงนั้นมึงนี้ ไม่ได้ดังใจหันไปด่าเขาอีก ถามจริงๆเถอะครับ มีอะไรบนโลกบ้างครับที่มันยั่งยืน หรือว่าสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นการใส่ร้ายป้ายสีหรือเปล่า ผมอาจจะใส่ใส่ร้ายป้ายสีก็ได้นะ ใช่ไหมผมอาจจะใส่ร้ายป้ายสียูทูบเบอร์นะครับ เอฟ ซี ที่มาด่าลุงป้าตอนนี้นะครับกลายมาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย เออ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆทำไมพี่แต้วอเมริกาถึงไม่ค่อยนะครับมีบทบาทล่ะ เรื่องอะไรต่างๆนานานะครับจะผิดจะถูกลุงป้าไม่เกี่ยวอยู่แล้วแต่ผลพวงก็ไปด่าเขา ถูกไหม ยูทูบเบอร์มีปัญหากันก็ไปลงตาพล นะทะเลาะกันในครอบครัวก็ไปลงตาพล นะ เรื่องเหี้ยอะไรต่างๆก็ไปลงตาพล ตาพลบอกว่าฉันเป็นกระโถนท้องพระโรงหรือนี่ที่ป้าน้าอาทะเลาะกันก็ลงลุงพลพี่น้องทะเลาะกันก็ลงลุงพล เรื่องเหี้ยอะไรเกิดมาแต่ละอย่างแต่ละนานาก็ลงลุงพล ลุงพลบอกกูไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยออกไปพูดให้ไม่กี่คำกูก็โดนนิ่งเงียบกูก็โดน นะครับต่างๆนานา สู้นะครับ ผมถึงบอกพี่น้อง เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนไงว่าถ้าอยู่ในช่องหรือเวลาที่แกไลฟ์สดเวลาที่แกทำงานฉาบปูนทำอะไรดีนะครับเอออย่างนั้นน่ะดีแต่ถ้าจะออกมาตอบโต้หรือออกมาแก้ตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ช่วยกัน นะครับไม่ต้องไปสนใจแล้วไม่ได้เกี่ยวกับคดี ตอนนี้คดีมาเนี่ยนะ ไพ่ถือเหนือเขามาก นะผมบอกให้เลยผู้ใหญ่บอกมาบอกว่าเหนือถือไพ่เหนือมากนะครับแล้วก็ไอ้พวกที่ฝั่งนู้นน่ะนะเขาบอกปูฟังผมนะ ไอ้พวกที่พยายามพูดบอกว่ากฎหมายนะครับนะจะเอาผิดหรืออย่างนั้นอย่างนี้หรือแบบ มีหลักฐานแน่น นั่นแสดงว่าไม่มี เข้าใจไหมแต่พยายามที่จะหา เข้าใจความหมายไหม เออมันเป็นกลยุทธ์ไอ้ที่บอกว่าหลักฐานแน่นนะครับมัดตัวลุงพลนะครับเออทั้ง จี พี เอส ไทม์ไลน์พยานประจักษ์พยานทุกอย่างขอโทษฮะมันเป็นของลุงป้าหรือเปล่า มือมุมกลับมีนะ ประจักษ์พยานลุงป้าก็มี นะประจักษ์พยานนะชัดเจน นะครับส่วนเรื่องนะครับพยานสิ่งแวดล้อมก็มี นะครับเออลองคิดดูนะผมพูดแบบนี้เลยนะชัดๆเลยนะคือเขามีทุกอย่างอะ แต่ ฝ่ายพวกคุณที่ออกมามโนพูดตามนะประธานเนี่ยผมถามนิดนึงนะ คุณยังไม่รู้หรอกนะครับคุณอย่าไปดูถูกประธานนะ บางทีประธานกำลังจะจับคนที่กำลังนะครับห้าวๆอ่ะ เข้าใจไหมห้าวๆอ่ะ นะครับเพราะคนพวกนี้มันจูงง่าย นะครับแค่อวยมันไม่กี่ประโยค นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปตกใจเลย นะชัดเจนนะ ทีนี้เข้าใจและก็ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนท่านไม่ต้องห่วงนะครับว่าเจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ย จะเอียงข้างไม่มี นะครับไม่ว่าจะสำนักงานนะครับสตช.ชุดของท่านนะครับสุวัฒน์นะครับแจ้งยอดสุข นะครับหรือจะเป็นนะครับอัยการภาคสี่นะครับหรือจะเป็นนะครับ พี่น้องทนายความไม่มีครับ นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเอียงทุกอย่างเป็นไปตามขบวนการของกฎหมาย นะย้ำ นะครับผู้ใหญ่บ้านเมืองไม่ปล่อยแน่ นะครับเพราะคดีนี้มันเป็นคดีที่เสื่อม เข้าใจไหมฮะมันจะทำลายระบบความมั่นคงของประเทศ ทำลายระบบกฎหมายของประเทศไทยนะครับมันพังหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยความละเอียดอ่อน นะครับต้องใช้เวลายาวนาน เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจนะครับ ถ้าเกิดตัดสินผิดปุ๊บตูมสตช.สวย ตัดสินผิดปุ๊บตูมผู้พิพากษาจบ อัยการพัง เข้าใจไหมฮะเข้าใจความหมายตรงนี้ไหมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจว่า นะครับเห็นว่าประธานนะครับโทรไปผมก็โทรได้ จะให้ปกป้องคุ้มครองนะครับจำเลยก็ได้นะ เออทำได้นะปกป้องสิทธิ์อะนะครับไม่ยากนะครับไม่ใช่มีแต่ประธานทำได้คนเดียวผมก็ทำได้เพราะฉะนั้นอย่าตกใจนะครับ คือเขาทำงานไม่มีใครอยากไปยุ่งกับพี่ประธานเพราะเขาทำงานเรารู้ ทุกคนผู้ใหญ่ทุกคนรู้ แต่ทีนี้เนี่ยถ้ามันมีกลเกมหรือเล่ห์เหลี่ยมอะไรต่างๆเนี่ยไม่รอดครับผมบอกให้ไม่รอด เพราะฉะนั้นให้ดูนานๆให้ดูยาวๆแต่ตอนนี้พลาดแล้วล่ะนะครับ เออพลาดแล้วล่ะ นะครับทำไมผมถึงต้องนั่นเพราะผมเอาคลิป นะครับเอ่อของพี่ประธานเนี่ยนะครับให้ผู้ใหญ่ดูว่าอย่างนี้มันได้ด้วยเหรอ นะครับหน่วยงานไหนเนี่ย <laughs> นะครับเข้าใจไหมฮะเขาก็เลยบอกว่าปล่อยเลย นะครับเขาบอกปล่อยเลยนะครับเดี๋ยวมันตายเพราะตัวมันเองนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับให้ได้คิดนะครับเดี๋ยวพี่น้องเข้ามานะครับในช่องก่อนนะครับเนาะนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กดนะครับไลค์ในลิงก์ที่ผมปักไว้ให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นช่องสามนอ